วันนี้นะครับ มี ปิดตานะครับหลวงพ่อโตนะครับวัดเนินนะครับ มาให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่นะครับ อ องค์พระเนี่ย ลงรักนะครับ ดูรักดูรักนะครับ แต่ จะลงกล้องให้ดูนะ นี่นะครับ เป็นไงครับ พระองค์นี้ นะครับ อืมนะครับ จะสึกสักหน่อยนะครับพระองค์นี้สึกสักหน่อยเพราะว่า คนที่ไม่รู้จักนะครับคนที่ไม่รู้จัก อยู่กับเขาคนที่ไม่รู้จักก็เลยทำให้ ไม่รู้คุณค่าของพระนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้จักคุณค่าของพระแล้วก็วาง ผสมกับ เหรียญนะครับ ไว้ในถาดนะครับ พอผมไปเจอนะครับ ผมก็เลยได้มานะครับ นี่ครับโอ้ย ลงกล้องไม่ชัดเท่านี้เลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ นี่ ก็จะสึกนะครับเนี่ยดู ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง นี่ด้านหลัง โอ้โห รอยย่นของ รักนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ แต่ผมในความรู้สึกของผมนะครับว่าผม เสียดายนะครับเสียดาย คนที่ไม่รู้คุณค่าของพระนะครับ อันนี้นะครับ แต่จะหา สวยๆก็ยากนะครับ เพราะว่าเซียนทุกวันนี้ก็เจ็บ นะครับเจ็บหมดแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม